Season 24 มีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันด้วยรถไอเทมกันก่อนในรอบนี้เป็นน้อง Robot Panda นะครับ เดี๋ยวผมกดเลย
5 minutes later.
ก็ได้มาแล้วครับน้อง Robot Panda ตาปลือ ไม่ใช่สิ PANDA ตาดำ เย้ย มาเข้าเรื่องดีกว่า มาดู skill ครับ skill มี 4 skill นะ ถ้าเปิดตรงเนี้ย เดี๋ยวจะงงนะ ผมเลยทำสรุปมาให้ดูนะ มาดูกัน อย่างแรกเลยคือ missile ปกติจะโดนเปลี่ยนเป็น missile PANDA สีเขียวนี้นะ ซึ่งไอ้ missile PANDA สีเขียวเนี่ยมี 2 เงื่อนไขคือยิงไม่โดนกับยิงโดน ก็คือถ้าเราแค่กดยิงนะ ไม่ว่าจะยิงโดนหรือไม่โดน เรามีโอกาสจะได้ missile PANDA มาใช้อีกลูกหนึ่ง แต่ถ้าเรายิงโดน นอกจากจะมีโอกาสได้ missile PANDA มาใช้แล้ว รถเราจะใช้โล่อัตโนมัติเลยนะครับ ไปดูกัน นี่นะครับ หน้าตาของ missile PANDA สีเขียวงี้ เอฟเฟกต์มันก็คือ missile จิ้วนั่นแหละ ดูนะผมจะกดยิง ยิงไปแล้วมีโอกาสได้มาใช้อีกลูกหนึ่ง แล้วก็ยิงโดน รถเลยใช้โล่อัตโนมัติ ประมาณนี้เลย skill ต่อไปไอ้ไนตัสปกติเนี่ย ถ้าเรากดใช้เนี่ย เราจะได้รับไนตัส PANDA มาใช้ต่อแบบ 100% เลยนะ แล้วถ้าเรากดใช้ไนตัส PANDA ต่อ เรามีโอกาสได้รับ super missile ครับ มีไนตัสแบบปกติ ถ้าเรากดใช้ได้ไนตัส PANDA 100% ต่อไปถ้าเรากดใช้ไนตัส PANDA ต่อนะ ครับ
Would you kindly knock it off?
เราก็จะมีโอกาสได้รับ super missile มีไนตัสปกติ กดใช้ได้รับ PANDA 100% skill ต่อไปไม่ว่าเราจะโดนดูดหรือว่าเราไปดูดคนอื่น เรามีโอกาสสูงครับ จะได้รับ missile PANDA ครับอยู่ดีๆ โดนดูดก็ได้รับ missile PANDA มีแม่เหล็กเตรียมดูด ดูดไปแล้วมีโอกาสสูงได้รับ missile PANDA มาดูรถ speed กันบ้างครับ ประจำ season 24 รถ meta นะ ตรงนี้ Kart Center หน้าตาคุ้นๆนะ เพราะว่ามันคือ Dark Knight กับ White Knight ใน season เก่านั่นเองครับ ก็กดเลยแล้วกัน
5 minutes later.
โอเค ครบ 360 กุญแจ มาย้ำอีกรอบนะ กดได้ครบ 360 กุญแจ ไม่ใช่ระบบสุ่มนะครับทุกคน และผมเลือกมาเป็น White Knight Exemplar นะครับ ก็ขาวสวยหรูหรูหราเลยล่ะ ดูสีก่อน 3 สีข้างนอก ส้ม เขียว แล้วก็ฟ้า ดูข้างในน่าจะเป็นชมพูแน่นอน นั่นไง ชมพูมาทุกซีซั่นเลย กดเลยอยากได้ชมพู โอ้ ไม่เอา ไม่เอา เอาออกไป เอาเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เอาชมพู เอาชมพู กดใหม่ก็ได้ เฮ้เป็นชมพูแบบอ่อนๆแบบสีนมเย็นอะไรอย่างงี้นะมาดูแสงหน่อย อันนี้แรกใช้หิน48อีกอันต้องใช้การ์ดอันนี้ยังเปิดไม่ถึง งั้นเราก็ใช้หินสิเรามีเยอะเอาอันนี้ก็ได้ แหมสวยเลย ดูหรูหราดีนะ เรามาดูอุปกรณ์ที่มันให้มามั่งนี่นะกดให้ถึง360กุญแจเพื่อเราจะเอาสปอยเลอร์ตรงนี้อุปกรณ์สำคัญของรถ meta นะครับ มีรอย drift แล้วก็ป้ายทะเบียน เฮ้ครบ พร้อมลุย แต่เราไปดูตัวละครกันก่อนตัวละครนี่ ทั้งหมดแต่งตัวมาที่ได้มาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
Your service.
ดูน่ารักดีครับ ตาสองสีชมพูกับฟ้า ซึ่งผมไม่สนใจอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไร ผมเลือกตัวละครผมเลือกที่ stat นะ stat อันนี้มันสู้พวกเฮลิออสไม่ได้ก็เอาไว้ใช้สวยงามครับแต่ผมไม่ใช้หรอก ส่วนใครที่เป็นสายฟรีอย่าเพิ่งนอยครับซีซั่นนี้มีรถสายฟรีมาแจกตรงนี้ นี่เลยเล่นให้ครบตามจำนวนแค่นั้นแหละก็จะได้รถฟรีมาขับนะ รถฟรีที่มันแจกเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นมาหลังๆก็คือจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะไม่ต้องเสียใจครับของฟรีก็เล่นได้ นี่คันนี้เลยมาเล่นให้ครบตรงนี้นะสำหรับสายฟรี และสนามใหม่ประจำซีซั่นนี้ก็คือสนามนี้เลยครับ Musty Mains เป็นสนามสำหรับสาย speed นะครับผม โอ้โห ยากเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย สนามนี้ผมไปดูไลน์วิ่งเกาหลีมาแล้วผมจำทางได้แล้วแต่ว่ามันยากอยู่ครับทางมันแคบนะสนามนี้ ฟังกี้เบิร์ดก็ช่วยได้เยอะเลยครับ แล้วก็เปิดกันชนได้นะสนามนี้เพราะว่าไม่มีทางลัดแต่ว่า ใครที่อยากฝึกจริงๆผมไม่แนะนำให้เปิดกันชนนะเดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัย ตรงนี้ทำแรงไม่ได้สักที ตรงนี้นะเบรกดิฟเลยไปดูเกาหลีมา โอ้แต่แรงไป คุมน้ำหนักยาก โอเคคร่าวๆเท่านี้ก่อนละกัน ส่วนใครที่ยังสงสัยว่ารถคันนั้นคันนี้ราคาอะไรเท่าไหร่ให้ไปดูคลิปนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปสรุปไปแล้วนะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย